บ้านที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นบ้านไม้นะครับเป็นบ้านไม้สไตล์โมเดิร์นทั้งหลังเลยนะครับเป็นบ้านไม้สวยๆแบบนี้เลยกรุไม้นะครับไม้จริงทั้งหลังเลยเป็นทรงโมเดิร์นแบบนี้กรุไม้ทั้งนอกทั้งในสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปพาไปชมรายละเอียดของบ้านกันเลยไป กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์ by PSD ครับผมวันนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นของทางร้านนะครับเป็นบ้านไม้ทรงโมเดิร์นนะครับเป็นบ้านหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งห้องนอนมีระเบียงด้านข้างกว้างๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวชมรอบๆบ้านกันก่อนนะครับเดินตามมาเลย บ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้ขนาดความกว้างของบ้านนะครับอยู่ที่5เมตร50นะครับลึกลงไป6เมตรเลยนะครับส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นฝั่งของระเบียงข้างบ้านนะครับบ้านหลังนี้จะมีระเบียงนะครับมีม้านั่งกว้างๆเลยม้านั่งตัวนี้นะครับเราก็จะเป็นไม้นะครับเป็นไม้เลยแล้วก็ตกแต่งลวดลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นลายไม้เป็นม้านั่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับงานนะครับตอนนี้งานหลังนี้ก็เสร็จไปแล้วประมาณ 80% แล้วนะครับ 80% นะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เหลือใส่กระจกเหลือใส่บานประตูนะครับแล้วก็ลงสีอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดินตามมาดูด้านหลังก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบๆบ้านกันก่อนนะเราค่อยขึ้นด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นม้านั่งนะครับตรงส่วนของข้างบ้านตรงนี้ก็จะเป็นม้านั่งกว้างๆเลยนะครับเป็นม้านั่งยาวๆเลยตรงนี้ผมว่าเหมาะเลยนะว่ะสำหรับแบบมีแขกมาหรือว่าเราเอาไปไว้เป็นบ้านสวนนั่งรับลมนั่งรับแสงพักผ่อนตรงนี้สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปตัว L ยาวๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีม้านั่งอีกนะครับ ที่เราเดินมาตรงนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังบ้านนะครับในส่วนของด้านหลังบ้านตรงนี้ด้านในเราก็จะกรุเป็นไม้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของตัวห้องนอนนะครับตรงนี้จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะครับหลังนี้จะไม่มีห้องน้ำนะครับจะไม่มีห้องน้ำแต่จะมีประตูด้านหลังออกให้นี่ก็เหลืออย่างที่ผมบอกเหลือใส่บานประตูนะครับมานะดูไม้ก่อนไม้พวกนี้เราจะตีบางใบทุกตัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีแสงไม่กลัวว่าต้องมันจะหดมันจะมีช่องตรงนี้เราตีบางใบให้เรียบร้อยเข้าริมนะครับเซาะริมทุกตัวนะครับงานเนียบๆเลยนะครับตรงนี้เป็นไม้สวยๆเลยนะครับ ก็ในส่วนนี้จะเป็นฝั่งของข้างๆบ้านเนาะโอ้โหไม้สวยๆเลยตัวนี้นะครับหลังนี้ลืมบอกไปยังไม่มีเจ้าของนะถ้าใครสนใจหลังนี้รีบมาจับจองรีบมาดูงานได้จริงได้นะครับตัวนี้ก็อันนี้ผมบอกก็เซาะริมทุกตัวนะครับตีบางใบให้เรียบร้อยนะครับไม่มีช่องแสงแน่นอนนะครับ ผนังทุกชิ้นเราตีบางใบให้ทุกตัวนะครับตัวนี้ เดินตามมาเลยนะครับ ครับผมฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของโซนหน้าบ้านนะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหน้าบ้านนะครับจะเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะครับเดี๋ยวนะครับเราขึ้นไปดูบนตัวบ้านกันนะครับแล้วก็เดินตามเข้ามาเลยนะครับ เดินขึ้นเป็นตัวบ้านนะครับตรงนี้จะมีบันได3ขั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้านหน้าก็จะมีประตูนะครับประตูกันสัตว์เลี้ยงนะครับตรงนี้ให้นะครับเปิดประตูปุ๊บเข้ามาในบ้านนะครับเดินขึ้นมา เลย ขึ้นมานะครับอันดับแรกนะครับที่เราจะเป็นเจอก็คือตรงนี้เป็นส่วนด้านข้างจะเป็นระเบียงนะครับระเบียงตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ม้านั่งนะครับในส่วนของม้านั่งดูพื้นไม้สวยๆเลยนะครับไม้นี่จะเป็นไม้เก่า 100% นะครับเป็นงานไม้เก่าเลยรับรองว่าได้งานนี้ไปบ้านหลังนี้ไปไม้จะอยู่แบบนี้ไม่หดไม่ดิดไม่เด้งแน่นอนนะครับไม่มีมอดแน่นอนนะครับตรงนี้ดูก็จะมีม้านั่งนะครับในส่วนของระเบียงนะครับจะมีม้านั่งโล่งๆแบบนี้เลยนะครับเรานั่งพักผ่อนนั่งสังสรรค์เป็นบ้านโอ้โหผมว่าเหมาะเลยเนาะ ตัวนี้ระบบไฟเราจะใส่ให้นะครับผมตัวนี้ระบบไฟเราจะใส่ให้ครบหมดเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ในส่วนของระเบียงนะครับ แล้วก็ยังไม่เสร็จ 100% หรอกนะครับเหลือลงสีนะครับ มาฝั่งนี้นะครับเดินมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของในตัวห้องนอนนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งห้องนอนห้องนอนก็จะมีระเบียงด้านหน้านะครับจะมีระเบียงอยู่ด้านหน้านะครับห้องนอนเนี้ยขนาดนะครับ3เมตรคูณ3เมตร50นะครับก่อนเข้าห้องนอนก็จะมี ระเบียงด้านหน้าบ้านอย่างเงี้ยมาดูลวดลายนี้กันแล้วก็ตกแต่งนะครับลูกกรงให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกกรงหน้าบ้านแบบนี้ก็จะตกแต่งให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูพื้นไม้ ดูพื้นไม้สวยๆเลยไม้แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับลูกค้าหลายคนตามหาหน้าไม้แผ่นหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับหายากนะกว่าจะเข้าแต่ละล็อตนี่หายากนะไม้หน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมพาไปดูตัวห้องนอนนะครับห้องนอนตรงนี้เรายังไม่ได้ใส่บานประตูให้เนาะแล้วก็ถ้ามันเสร็จเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะแล้วทีนี้เราใส่บานเป็นบานพับให้นะครับในส่วนของห้องนอนตรงนี้เราก็จะใส่บานพับให้ตรงนี้ใส่เป็นกระจกให้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูในตัวห้องนอนเดี๋ยวผมไปพามาชมรายละเอียดสวยๆในห้องนอนนะครับ ห้องนอนตรงนี้นะครับเข้ามาก็ขนาดอย่างที่ผมบอกก็คือ3เมตรคูณ3เมตร50นะครับกว้าง3เมตรนะครับลึกลงมา3เมตร50นะครับ ด้านบนนะครับเราก็จะทำเป็นฝ้าหลุมตกแต่งลวดลายนะครับแล้วก็ใส่เป็นฝ้าหลุมเป็นฝ้าไม้หมดเลยห้องนี้จะเป็นไม้จริงทั้งหลังนะครับเป็นไม้จริงทั้งข้างนอกข้างในเลยนะครับ ไม้สวยๆเลยนะครับ ตอนนี้ระบบไฟเราก็จะมีให้ครบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เสร็จ 100% นะครับ ผนังเนี่ยก็จะกรุนอกกรุในก็ตีบางใบเซาะริมทั้งนอกทั้งในเหมือนกันนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับตรงนี้จะมีหน้าต่างนะครับมีหน้าต่างทั้งด้านข้างทั้งด้านหน้านะครับใครที่ชอบบ้านโล่งๆนะครับตรงนี้ก็จะมี หน้าต่างให้นะครับ จะมีหน้าต่างให้ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างให้เปิดรับลมรับแสงได้สบายๆเลยฝั่งนี้จะเป็นบานพับแบบนี้ ตัวนี้ก็จะโอ้มาดูวงกบ มาดูด้านหน้าโอ้อยากจะบอกเลยว่า มาดูวงกบ ดูความใหญ่ความหนาของไม้เรา สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้นะครับหลังนี้ที่เราเห็นยังไม่เสร็จ 100% หรอกนะครับแต่ว่าหลังนี้ยังว่างเนาะยังว่างยังไม่มีเจ้าของนะครับถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับหลังนี้ยังไม่เสร็จ 100% แต่เดี๋ยวถ้ามันเสร็จ 100% แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครสนใจอยากมาดูบ้านตัวอย่างก่อนได้เลยนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับหรือว่าโทร 093-4968035 ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ